ค่ะ สวัสดีค่ะ ยามมื้อเช้าเนาะ ยายแมวพามาเบิ่งหมากถั่ว หมากถั่วฝักยาวพันธุ์ลิซ่า ซีซั่น 3 เนาะ ของอันไทยวังโป่งเนาะ มาเฮ็ดอยู่บ้านยายแมวค่ะ เพิ่นซื้อที่อยู่นี่เนาะ เพิ่นก็เลยมาเฮ็ด ดกค่ะ ดก ยายแมวบ่เคยเห็น ถามฮอร์โมนเพิ่นแล้วค่ะ เพิ่นไปซื้อมาแต่บ้านกลางเนาะ เบิ่ง ดอก โอ้โห มากสะออนหลาย เดี๋ยวหัว เป็นตั้งแต่อยู่ข้างล่างค่ะ <laughs> ยายแมวเฮ็ดมา บ่เคยเนาะ บ่เคยดกปานนี้จักเทื่อ ที่ถ่ายจั่งใดเนาะ ให้เห็นว่าความดก ว้า ดกทุกห้องทุกแปลงเนาะ ดอกฮุง ฮุงดีจังดอกก็ได้ ถั่วฝักยาว ลิซ่า ซีซั่น 3 เนาะ โอ้ ดกคัก ฮอร์โมนเพิ่นใส่ เพิ่นว่าไปซื้อบ้านกลาง เดี๋ยวยายแมวสิไปซื้อมาใส่ลองเบิ่งเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง ฮอร์โมนชื่อว่าดกจังว่าก็ ยายแมวยังบ่เห็นเทื่อดอก ถามเพิ่นแล้วเมื่อวานนี้ ขออนุญาตเพิ่นแล้ว เพิ่นว่าสิมาถ่ายยามมื้อเช้า เพราะว่ามื้อแลงมันดอกบ่ฮุงเนาะ ยายแมวก็เลยมาขอถ่ายยามมื้อเช้าค่ะ ว้า โอ้โห โถ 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 เคยเห็นบ่พี่น้อง ดกแท้ๆ ดกตั้งแต่ข้างล่างฮอดทางเทิงดอกนี่ ฮุง นี่เห็นบ่ยะ ปุ๋ย อันเพิ่นก็ใส่น้ำหยดเด้อค่ะเด้อ เพิ่นใส่น้ำหยดมาเนาะ ว้า โอ้ มันดอกเพิ่น ดกคักดกแน่ ใส่น้ำหยดครับ ปุ๋ยก็ใส่สูตร 15 ถามเพิ่นแล้ว 15 สูตรเสมอเนาะ ว้า โอ้ นี่ก็ส่ง ติดคู่ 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 ติดซี่ สองฝัก สามฝัก สี่ฝัก โอ้ย มาเงืดไหล มาเฮ็ดจังได๋มาดกไหลดกดีเนาะ เดี๋ยวยายแมวสิไปธุระบ้านกลาง เพิ่นบอกแล้ว ซื้อฮอร์โมนว่าดกจังว่าก่อ โอ้ เดี๋ยวยายแมวสิไปถ่ายมาให้เบิ่งเนาะ ซื้อมา <laughs> ยายแมวสิไปใส่พิจิตร 3 ยายแมวแนวนะ สาม เจ็ดแปลงแล้วเนาะ เจ็ดแถวนะ โอ้ นี่ทางเดียวเลยเนาะ โอ้ ดอกอะ ดกแท้ๆ เพราะเมื่อวานนี่ขึ้นมาหดน้ำใส่ปุ๋ยเนาะ ยายแมวก็มาตอนเย็นนะ ขึ้นมาตอนเย็น แมวก็เลยขออนุญาตเพิ่นแล้วค่ะ ทางไปวังโป่งเนาะ มาเฮ็ดนะ ว้า เห็นบ่ งามแท้ๆ มันยอดอะ ว้า สุดแล้ว เพิ่นเก็บไปแล้วค่ะ บึงมาก นี่ โอ้ติดคูติดคูเพิ่นว่าเคยได้ไร่หนึ่งเคยได้100มัด พ่อแม่พี่น้องเคยได้แบบนี้บ่ยายแมวบ่ ยายแมวเคยดกสุดกะ2 ไร่เนาะ3 ไร่ 200กว่ามัดนี่ก็ว่าดกคัก นี่คันได้ ไร่เดียวนี่คันได้เป็น100มัด100มัดมัดละ5 โลเนาะ ก็500 โลค่ะเก็บครั้งเดียวอ่ะโอ้ เฮ็ดได้อีกอ่ะ ดกแท้ๆเลย ค่ะ มาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ โอ้สะอ่อนดอก สูตรเพิ่นก็บอกแล้ว ดกจังว่าก็ฮอร์โมนอยู่บ้านกลางแถวบ้านกลาง ว่า อยู่ไกลๆตลาดบ้านกลาง แมวยังไม่ได้ไปค่ะ โอ้ หามาเบิ่งเนาะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอสำนี้เนาะ จะออนไลน์ ถ้าอยากรู้ ว่าไหหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เฮ็ดแบบใดกดติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ